หนองบัวลำพูร้อยเอ็ดมหาสารคามนครพนมมุกดาหารและ ซึ่งการเปิดป้ายอาคารสำนักงานศูนย์ข่าวเดลินิวส์ในครั้งนี้ก็จะได้จัดประชุมเพื่อมอบนโยบายการทำงานให้รวดเร็วฉับไว ข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็เป็นการเป็น แขกร่วมงานในครั้งนี้ ต้อนรับสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับกราบนมัสการพระเทพสารเมธีรักษาความเมตตา เป็นประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ครับ สำนักงานเลขที่หนึ่งเจ็ดสามถนนชัยสุนทรอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
มาไกลนะหลวงพ่อ วันนี้ผู้มีผู้โฆษณาผมไม่รู้
ยินดีต้อนรับนะครับ กำลังใจนะครับขอบพระคุณสำหรับทุกๆมิตรภาพที่มอบให้ที่ระลึกนะครับเรียนเชิญนะครับมอบให้ กับ และคุณบันทึกภาพอย่างสวยๆงามๆ นะครับเป็นตัวแทนมามอบช่อดอกไม้นะครับให้กับคุณยุทธนาเกียรติดำเนินงามนะครับในงานเปิดป้ายศูนย์ใหม่ทุกทุกท่านครับที่ให้เกียรติมาในงานพิธีเปิดการด้านโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์ น้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์มามาธิการครับท่านวีรศักดิ์ภูครองหินคณะ นี่คือความรักนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่มาข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วว่องไวและเป็นจริง
ท่านผู้แทน สมาชิก ท่านนายกยงยุทธหล่อตระกูล นายกองค์การบริหาร การปกครองท้องถิ่นการกระจายอำนาจมาด้วย และมีการก่อตั้งเป็นศูนย์ข่าวเดลินิวส์ประจำทำงานข่าวในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์และใกล้เคียง และให้จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นที่ตั้งของศูนย์ข่าวเดลินครพนม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดอุดรธานี
ตระกูล พี่เปียกสิทธิศักดิ์อยู่ตระกูลนะครับท่านยินดีจริงๆที่ว่าในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นั้นเนี่ยแม้ว่าจะเป็นจังหวัดเล็กๆนะฮะ
พร้อมกัน สามหนึ่งขอเสียงปรบมือดังๆด้วย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและจากนั้นท่านขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งด้วย กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ความเป็นสิริมงคลในครั้งนี้ ความรักความเมตตาท่านนั้น ทำด้วยดีเสมอมาและในวันนี้ พระเทพ พระเทพสารเมธีประพรมน้ำมนต์กับความเป็นสิริมงคล ในวันสิริมงคลในวันนี้กับพิธีเปิดป้าย เดลินิวส์ศูนย์ข่าวพิสารตอนบนครับอบอุ่นที่มอบให้ กันกับความงดงามนะครับวันนี้รับจากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านครับร้านต๊กเซ้งครับที่ท่านนั้นได้มาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดศูนย์จินดาศรี ผู้บรรลุแล้วนะครับเรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับได้ให้เกียรติในการบันทึกภาพเกียรติดำเนินงามครับ นี่คือภารกิจที่จะต้องหนักขึ้นเรื่อยๆขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับท่านท่านผู้การวิศวชาติสุวรรณราชท่านขอบพระคุณท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเนินยางครับกำลังใจที่มีความสำคัญยิ่งที่มอบให้กับคุณยุทธรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านวิรัตถิ่มพนิชครับ แม่แม่เหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ กลุ่มพนิชนะครับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม